สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครนำมาฝากกันเช่นเดิมเลยนะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะไปดูกันที่การจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตนะคะผ่านแคมเปญ RMUT วี อาร์ วัน เพราะเราเป็นหนึ่งค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ทางราชมงคลพระนครได้จัดขึ้นมานะคะโดยร่วมกับทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะจัดขึ้นภายใต้แคมเปญนะคะ RMUT วี อาร์ วัน นะคะเพราะเราเป็นหนึ่งที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแขนะคะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะคะได้นำทีมผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และก็นักศึกษามาร่วมกันบริจาคโลหิตซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นโครงการนะคะก็ได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ซีซีเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการปลูกฝังจิตสาธารณะนะคะด้านของการเสียสละให้กับเด็กๆกลุ่มเยาวชนน้องๆนักศึกษาของราชมงคลพระนครแล้วก็เพื่อให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างยั่งยืนด้วยรวมถึงส่งต่อจิตสาธารณะจากรุ่นสู่รุ่นด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังได้มีการจัดอบรมแนวคิดทางการตลาดแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการบริจาคโลหิตค่ะซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรณรงค์การรับบริจาคโลหิตพร้อมทั้งเปิดรับสมัครนักศึกษาเข้าร่วมประกวดในแคมเปญ RMUT วี อาร์ วัน เพราะเราเป็นหนึ่งค่ะภายใต้การดูแลของมูลนิธิดั่งพ่อสอนศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยโครงการเต็มใจค่ะแล้วก็โครงการพัฒศักยภาพพัฒนาก้าวหน้าอย่างยั่งยืนด้วยนั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อค่ะที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจนะคะที่มีการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพทางด้านของการบริหารธุรกิจสู่การเป็นนักธุรกิจมืออาชีพค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนาวลีไม้สักค่ะคณบดีคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ะโดยมีอาจารย์มนัสบุญวงศ์นะคะหัวหน้าสาขาวิชาการจัดการเป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งในโครงการการพัฒนาศักยภาพทางด้านของการบริหารธุรกิจ สู่การเป็นนักธุรกิจมืออาชีพนะคะ โครงการนี้ค่ะเป็นการจัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆนักศึกษาของเรานะคะ ที่เข้าร่วมอบรมจะได้มีความรู้ค่ะ แล้วก็มีทักษะทางด้านของภาษาอังกฤษ แล้วก็การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ไปประยุกต์ใช้ในการสอบสมรรถนะทางวิชาชีพ รวมไปถึงการออกปฏิบัติงานสหกิจศึกษาด้วยซึ่งในครั้งนี้นะคะในโครงการค่ะยังได้รับเกียรติจากอาจารย์สุทธิมาวันเพ็งค่ะ รองผู้อำนวยการสถาบันภาษานะคะของราชมงคลพระนคร บรรยายนะคะในหัวข้อการเตรียมสอบสมรรถนะก่อนสำเร็จการศึกษาด้านภาษาอังกฤษค่ะ อาจารย์ธิดารัตน์นาเกี้ยวค่ะ อาจารย์สาขาวิชาการเป็นผู้ประกอบการ บรรยายในหัวข้อภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาสหกิจศึกษาค่ะคุณนพณัฐ เนตรสกุณีค่ะ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการบรรยายในหัวข้อ การเตรียมความพร้อม การสอบสมรรถนะทางวิชาชีพด้านคอมพิวเตอร์ และคุณสุทธิพงษ์คำแปงค่ะ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของราชมงคลพระนคร บรรยายในหัวข้อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในหลายๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของเทคนิคต่างๆนะคะ ในการใช้คอมพิวเตอร์การเตรียมความพร้อมสมรรถนะด้านของคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมด้านของภาษาอังกฤษ ก่อนที่เด็กๆนักศึกษาของเรานะคะ จะเรียนจบ แล้วก็ก่อนที่จะออกไปสหกิจศึกษา เป็นการเตรียมความพร้อมเด็กๆให้ได้มีความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกค่ะ มาดูกันต่อค่ะ ที่พิธีมอบทุนการศึกษาพาณิชยการพระนคร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รองศาสตราจารย์สุภัทราโกศยกานนท์ค่ะ ประธานกองทุนการศึกษาพาณิชยการพระนคร เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพาณิชยการพระนคร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวช คณบดีคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ในฐานะของรองประธานกองทุนการศึกษาพาณิชยการพระนครค่ะ ก็ได้มีการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีมอบทุนดังกล่าวค่ะ ซึ่งทุนนี้ค่ะก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ ให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็แบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของผู้ปกครอง และก็ยังเป็นการพัฒนานักศึกษาติดตามดูแลความประพฤติค่ะ ตลอดจนการปลูกฝังให้นักศึกษานะคะ ได้มีความสำนึกรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัวและก็สังคมด้วยโดยราชมงคลพระนครของเรานะคะ ก็มีนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ แล้วก็มีความประพฤติดี ที่ได้รับคัดเลือกรับทุนการศึกษา ในระดับปริญญาตรีนะคะ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ทุนค่ะ เป็นจำนวนเงิน สองล้านหนึ่งแสนห้าพัน บาท สำหรับคณะศิลปศาสตร์นะคะ ก็มีทุนการศึกษาที่เด็กๆได้รับนะคะ จำนวน สามสิบเอ็ด คนด้วยกัน เป็นเงินจำนวน สามแสนสี่หมื่น บาทค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะ คุณผู้ฟังอยากจะฝากไว้ด้วยขณะนี้ทางราชมงคลพระนครของเรา รวมถึงคณะศิลปศาสตร์ด้วย ก็กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี โดยรับนักเรียนชั้นม หก นะคะ หรือว่าปวช สาม หรือเทียบเท่า และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ รับนักเรียนชั้นม สาม เกรด สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป หากว่าน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองท่านใดที่สนใจอยากจะส่งบุตรหลาน เข้ามาเรียนกับทางราชมงคลพระนครค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่งานทะเบียนของราชมงคลพระนคร หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่หน้าเว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะ ฝากไว้ด้วยสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจ อยากจะเข้าร่วมโครงการอบรมแล้วก็ฝึกปฏิบัติ หลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดค่ะ โดยทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ขอเชิญชวนผู้สนใจทุกท่านเลยนะคะ มาเข้าร่วมโครงการจัดอบรมและฝึกปฏิบัติ หลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ที่ราชมงคลพระนครศูนย์พระนครเหนือค่ะ โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากหน่วยงานภายในและก็ภายนอก ด้านของการวางแผนธุรกิจเครื่องสำอางแนวโน้มการเติบโตของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางปี สองพันยี่สิบสี่ รวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับการยิงแอดโฆษณานะคะ บนเครือข่ายสังคมออนไลน์ด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็จัดขึ้นโดยสาขาวิชาเทคโนโลยีสุขภาพ เครื่องสำอางและการชะลอวัย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้ร่วมกับทางบริษัทชนะภูมิจำกัด ซึ่งก็เป็นผู้รับผลิตเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมแบบ One Stop Service ด้วย หากใครที่อยากได้รับความรู้โดยตรงนะคะ จากผู้ประกอบการโดยตรงเลย แล้วก็จากมหาวิทยาลัยนะคะ ก็สนใจเข้าร่วมโครงการกันได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด เก้า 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 สี่ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่ฝนได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ สามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ